มาซิมแซ่บๆนำกันครับผม มาครับวันนี้ เห็ดไค เห็ดไค เห็ดไข่แล้ว จักเห็ดไคเนาะครับเนาะ มาครับผม อายทวนทวนเลยครับ เห็นบ่ครับ มาเลยครับเด้อ กราบสวัสดีครับผม ซดฮ้อนๆนำกันวันนี้ วันนี้อากาศก็เย็นดีดี ฝนตก ฝนตกริน ย้อยแยะๆครับผม คำแรกครับพี่น้อง ฮ้อนๆครับผม บู๊ย จะเป็นงามหายไหม อายทวนๆเลยครับ หอมอีหลีครับผม หอมเห็ดไคน้อย คำสองดอกไปเลยครับผม มา มื้อนี้มาซิมสู่เบิ่ง มาซิมแซ่บๆนำกันครับผม มื้อนี้นั่งอยู่ในครัวเด้อครับเด้อ ฝนย้อยหลาย บ่กล้าพาโทรศัพท์ไปลงน้ำ <laughs> นะครับ ยังอายทวนๆอยู่ กล้าพาโทรศัพท์ไปเล่นน้ำฝนนะครับ ยังแม่ ถุงอิหยัง ฮะ
เนื้อแห้งกับปลาเนื้อปิ้งกินแหละ
ว่าคือหวานเลยดอก กินแต่ดอกจุ่ม โอ้ คือบ่กินดอกบาน ครับผม บ่ฮ้อน ของเขาก็อยู่ใกล้ๆนะ จักสิซาวส่งใดครับ จานก็ฮ้อน ได้จับก้นจานบินๆ <laughs> เป็นตะขวมได้เจ้าของบ่รู้นะครับเนาะ มาเลยครับเด้อ ซดนำกัน โอ้ย มือกะสั่นผมนะครับ เดี๋ยวคำ พี่ให้น้องแซ่บๆ อยู่ดีมีแฮงครับผม สำหรับแกงเห็ดไคในมื้อนี้ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับผม